สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ ผมจะพามา เลี้ยง มาดูวิธีการเลี้ยงด้วงแบบ นี้เราจะทดลอง หัวอาหารนะครับ ที่เราใช้ในการเลี้ยงครับ ทดลองใส่1 กิโลไปเลยนะครับ ว่า ครับ ผลของการใส่ หัวอาหาร1 กิโล จะ ทำให้ด้วง ไข่เยอะขึ้นหรือด้วง ดกไข่ดกมีลูกเยอะ หรือเปล่า เรามาทดลองกันเลยครับ นำหัวอาหาร นะครับ เทใส่ลงไปให้หมด ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ หัวอาหาร1 กิโล ในการผสม เลี้ยงด้วงสาคูนะครับ อุปกรณ์ก็สับไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเปลือกมะพร้าวดิบนะครับสับ นะครับหัวอาหาร นะครับก็มีแค่นี้นะครับ สูตรของการเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไปดู วิธีต่อไปครับผม หลังจากใส่หัวอาหาร นะครับ1 กิโลลงไปแล้วแล้วก็ ใส่น้ำนะครับแช่ไว้ ให้หัวอาหารละลายให้เข้ากันนะครับ คือให้มันละลายนิดนึงนะครับแช่ไว้สัก5 นาทีนะครับประมาณ5 นาที นะครับเดี๋ยวเราจะ มาผสม อาหารเลี้ยงด้วงกันนะครับ เอาเปลือกมะพร้าวที่เราสับเนี่ยครับ ผสม ใส่หัวอาหารรอให้หัวอาหาร ละลายสัก5 นาทีครับผมเดี๋ยวมาเจอกันต่อ นี่นะครับหลังจากผ่านไป5 นาที หัวอาหารก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ละลายเข้ากันนะครับ เข้ากันแล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวที่เราสับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัวใส่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ นี่เราจะเห็นหัวอาหาร ที่เราใส่ไป1 กิโล ก็ผสม เราจะมาดูว่า ด้วงจะไข่ให้เยอะไหมนะครับถ้าใส่หัวอาหารเยอะๆนะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่เป็น1 กิโลก่อนนะครับ ผสม เข้าไปนะครับ นี่เราก็จะเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ ใส่หัวอาหารเยอะนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ จะมาผสมนะครับ2 กระมังที่เหลือให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เรา ผสม หัวอาหารกับเปลือกมะพร้าวสับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีเปลือกมะพร้าวดิบนะครับที่สับนะครับให้กับพ่อแม่พันธุ์เขาได้หลบซ่อนหรือ ให้พ่อแม่พันธุ์ใช้ในการ ผสมพันธุ์กันนะครับกล้วยหัวอาหารครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ นะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ก็ น้ำก็ใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ กดลงไปก็จะมีน้ำนิดนึงครับ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะระเหยออกไปเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะนะครับใส่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปล่อยนะครับพ่อแม่พันธุ์ นะครับ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ชุดที่3แล้วนะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับนี่คือชุดที่3นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ให้กินกล้วยนะครับ ระหว่างที่ เอาพ่อแม่พันธุ์ออกมานะครับก็ให้กินกล้วยรอนะครับเพื่อบำรุงกำลังนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผมใส่แค่ นะครับ4ตัว หรือ4คู่นะครับเพราะพ่อแม่พันธุ์ ไม่มีนะครับเหลือแค่นี้นะครับจากการที่เรา ครับ ทำรุ่นที่3แล้วก็จะมี เสียชีวิตไปบ้างนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ จึงเหลือแค่ 3กระมังครับวันนี้อาทิตย์นี้เราทำ3กระมัง ใส่พ่อแม่พันธุ์ลงไปตัวเมียนะครับเนี่ย นี่ ใส่แค่4ตัวนะครับ แล้วเราจะมาดูว่า ผลผลิตของเราจะได้เยอะขนาดไหนนะครับอันนี้คือเป็นการทดลองนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ตัวผู้ผมจะใส่ไป5ตัวนะครับ เพราะมันเหลือเยอะนะครับตัวผู้เขาจะไม่ค่อยตายนะครับ ส่วนมากตัวเมียจะ ค่อนข้างจะตายเยอะกว่านะครับ ตัวผู้ใส่ไปเลย5ตัวนะครับ เราก็คัดเอาตัวที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ เขาจะมีอายุไขครับ รอบของเขานะครับ จะทำได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับต่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ1ชุดนะครับ1ชุดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนับฝามาปิดแล้วก็จัดเก็บ เดี๋ยวอีกประมาณนับ2อาทิตย์เรามาดูกันว่า สูตรที่ใส่หัวอาหารนับ1กิโล พ่อแม่พันธุ์4คู่นะครับว่าจะ ได้ผลผลิตมากน้อยเพียงใดเดี๋ยว2อาทิตย์มาดูกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับการ ผสมหัวอาหารให้ด้วงนะครับ สูตรที่ผมทดลองนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดรอติดตามกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ